ในวันนี้นะครับเบคอนจะไปใช้ผล revive หรือว่าผลคืนชีพเนี่ยที่ถูก rework มาใหม่เป็นผล ghost นะครับก็คือผลผีนั่นเองซึ่งก็ใช้มันฟาร์มตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับจากนั้นก็จะไปรัด mastery ที่เกาะสุดท้ายนะครับมาดูกันว่า skill ของผลผีเนี่ยจะเท่แค่ไหนโอเคในคลิปนี้ครับแจกเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์หากจะแจกไว้ใน Discord เลยนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ID ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะสุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับถึงแม้มันจะผ่านไปนานแล้วก็เถอะแต่ว่า Blox Fruits เพิ่งจัดไงซึ่ง Blox Fruits นะครับได้ทำการอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนเข้ามาแล้วก็รีเมคเป็นในเรื่องของผลผีผล revive นะครับผลคืนชีพนั่นแหละนะซึ่งมันเปลี่ยนเป็น ghost แทนแล้วดูหน้าตาดีโคตรเท่เลยรูปลักษณ์ของผลนะครับหรือว่าโมเดลผลเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหยังเท่อะโอเควันนี้ผมก็ได้ทำการนะครับเติมผลนี้ถาวรมาฟาร์มนะตั้งแต่เวล1เลยซึ่งที่ผมเลือกผลนี้มาในวันนี้ก็คือมันใช้ mastery ค่อนข้างที่จะน้อยนะใช้แค่150เนี่ยเพราะงั้นสามารถไปรัดแบบ mastery แป๊บเดียวน่าจะเต็มนะครับโอเคมาลองเริ่มฟาร์มเลยดีกว่านะครับว่ามันจะไหวหรือเปล่าคลิปนี้ฝากกดไลค์สัก 1,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวรหัสจะแจกไว้ในคอมเมนต์ไม่ใช่ดิรหัสจะแจกไว้ใน Discord เหมือนเดิมนะครับในห้องแจกรหัสมี2คลิปแล้วที่ยังไม่ได้แจกรหัสเลยนะเพราะว่าไลค์ไม่ถึงเนี่ยก็ฝากไปกดไลค์คลิปที่ผมเนี่ยใช้ผลเสียงล่ากีตาร์บุ๊กด้วยแล้วกันนะครับไม่ถึง 1,000 ไลค์เดี๋ยวผมจะแจกรหัสนั้นด้วยโอเคฮะมาเริ่มฟาร์มกันเลยอย่างแรกเลยใส่โค้ยก่อนนี่นะ ปึ๊บระเบิดนี่นะฮะทำ damage ฟาร์มค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะฮะรวมมอนแล้วก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณ3รอบมั้งนะฮะลอง up ดูนะครับว่าจะแรงขึ้นแค่ไหนน่าจะแรงมากๆเลย อุ้ย damage แรงมากตอนนี้ก็288แล้วนะครับก็คือรวมทั้งหมดนี้นะแต่ว่าต่อตัวผมไม่รู้นะครับน่าจะประมาณสัก 20-30 แหละเนี่ยไม่ก็ประมาณ50ไหม 50ไหม แถมให้มันโอเคครับเวล10แล้วเอาสักเวล15ดีกว่านะเผื่อจะไปหลังเกาะเลยครับไปตีกับกอริลลานะครับเอาสักเวล15เลยแล้วกันเพราะตรงนี้มันฟาร์มง่ายกว่านั่นเอง ตอนนี้ผมต้องฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะฟาร์มให้ทุกคนดูก่อนนะไม่มี mastery คูณ2นะครับในคลิปนี้เพราะว่าผลมันใช้ mastery ค่อนข้างที่จะน้อยเลยเพราะงั้นเราสามารถรัด mastery ได้ไวแน่นอนเอาละมาเวล12เลยครับอีกนิดเดียว อีกแค่3เลเวลนะครับจะสามารถเปลี่ยนเกาะได้ละจริงๆก็เปลี่ยนได้แล้วแหละแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเลยนะฮะจะไปตีกอริลลานี่อันนี้อะไรอ่ะเปเป้เปเป้มาอยู่ตรงนี้ไหมใช้หมัดไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปเป้มาลาดผมนะว่ามันต้องลาดผมแน่เลยดูจากหน้าตามันเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ทำไมมันแปลกๆดิจิมอนผมมันตายวะเปเป้มันตีไกลอ่ะทุกคนนี่มันออกเกมไปแล้วไอเปเป้ไอเปเป้เล่นโปรเอ้ยไหนบอกว่า Roblox กำจัดโปรแล้ว <laughs> เมื่อมีคนที่ต้องการใช้เนี่ยครับคนทำก็พร้อมจะทำให้เสมอใช่ปะนะมันก็เลยไม่หมดไปเรื่อยๆวิตายเลยเหรอ เรียบร้อยโอเคฮะเปลี่ยนเกาะกันไอเปเป้มันอยู่เกาะลิงปะวะ ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่ามันยังอยู่ในเซิร์ฟนะนี่นั่นน่ะเห็นป่ะเขียวๆอ่ะเขียวๆอ่ะบินอยู่นะโอ้โยกโยกโยกมารับ quest นะครับไม่รู้ว่าไอเปเป้มันจะไปตอนไหนน่าจะไปแล้วนะครับ เฮ้ยโอเคสวยไปไกลไปไกลเลยเดี๋ยวกลับมา <laughs> เดี๋ยวกลับมาเลยนะผมว่าเซิร์ฟนี้มันดูแปลกๆไงไม่รู้มันเหมือนไม่ได้มีแค่เปเป้เลยอะทุกคนมันมีแต่เบคอนวะผลผีโดน rework มาทำให้ skill คืนชีพเป็น passive ของผลมันไปแล้วนะครับมันไม่แบบไม่มี skill กดแล้วนะซึ่งเมื่อเราโดนโจมตีจนตายเนี่ยมันจะเกิดใหม่ทันทีเลยนะครับ มันจะเป็น passive ติดตัวไปเลย โอเคเอ้าแล้ว quest ผิดว่ะมันจะดูเปเป้นะครับกลับมาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ลิงลอยทำไมลิงมันลอยอ่ะขามันลอยตลอดเลยมันเหมือนโดนดูดเนี่ยเหมือนโดนดูดโดนอะไรบางอย่างดูดขึ้นไป <laughs> สำหรับคนที่ได้ผลผีมาก็ดีใจนะครับมันโดน rework มาแต่นานๆไปเดี๋ยวมันก็อาจจะกากนะครับ <laughs> เห็นเขาว่าผลจรวดดีนะ ผลจรวดอ่ะมันฟาร์มดีนะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีจริงหรือเปล่าอยากลองเหมือนกันนะแต่ยังไม่มีโอกาสเลย มันขยันอัปเดตเหลือเกินนะครับผลแบบที่มันโดนเปลี่ยนมาก็แทบไม่ได้เล่นเลยเพราะว่ามันอัปเดตบ่อยมาก quest สุดท้ายของกอริลล่านะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปจัดการกับกอริลล่าคิงแล้วนะแหมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะไหวอยู่ พุ่งไปเลยโอ้โห damage แรงขึ้นเยอะเว้ยเดี๋ยวผมว่าแล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวจริงๆด้วยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเว้ยทำให้ภาพลักษณ์ของเบคอนดูเสียไปหมดเลยพวกนี้มาครับจัดการกับกอริลล่าคิงนะครับ นี่เนี่ย โอ้โห damage 100กว่านะครับ118ถือว่าแรงนะถ้าไปเล่นไป damage นี่พอๆกับผลโหดๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าผลนี้มันอยู่ในระดับอะไรแล้วนะตอนนี้ นี่เนี่ยตอนนี้เวล29นะครับอีกเวลเดียวสามารถเปลี่ยน quest ได้แต่ว่าตอนนี้ครับถึงเวลาที่เราเนี่ยต้องไปเอา skill ให้ครบแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะสุดท้ายกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟวีนะมาดูกันว่าถ้า skill ครบเนี่ยมันจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปที่เกาะสุดท้ายของโลกที่1นะครับก็คือ Water 7นั่นเองแล้วก็พูดถึงผล rework นะครับ เดี๋ยวนะที่นี่ไม่ใช่ Water 7 ปะมี2ผลนะครับที่ผมอยากให้มัน rework มากเลยก็เป็นในเรื่องของผลเหยี่ยวนะครับผลเหยี่ยวกับผลเพชรนะซึ่งผลเพชรเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,000 Robux นะครับ 1,000 Robux เลยนะทำไมมันดูกากมากเลยนะครับเพราะงั้นโดน rework มาน่าจะดีนะแล้วก็ผลเหยี่ยวนะครับผลเหยี่ยวนี่แบบเนี่ยถ้าโดน rework มานี่จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยมาเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องผมเนี่ยช่วยฟาร์มนั่นเองจะไหวปะเนี่ย ทีเดียวผมตายเลยผมเกิดใหม่เลย มาพี่อะมาใหม่แล้วน้องตัวนี้ได้มา32แล้วนะครับอุ้ยมันก็ขึ้นน้อยอยู่นี่หว่าทำไมเล่นไปไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นไม่มีไม้คูณ2ด้วยแหละนะครับก็เลยยุ่งยากนิดนึง อาจจะต้องมีไม้คูณ2หรือเปล่าเนี่ยถ้ามันยากก็ต้องมีนะครับ โอ้ยไม่ตายชิบหายแล้วอัพเพิ่มก่อนแป๊บนึงตอนนี้ต้องค่อยๆก่อนต้องค่อยๆโอเค44ละ จะไหวไหมเนี่ย150 มัดน่าจะไหวอยู่แหละ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวถ้ามันนานเกินไปนะครับเดี๋ยวต้องมีไม้คูณ2โอเคได้ skill ใหม่เลยครับโอ้นี่ไงโอ้ยฮาคิราชัน <laughs> ฮาคิราชัน เดี๋ยวอัพแป๊บต้องเพิ่มโอเคมา โอ้โหอย่างแรง มาครับ damage อุ้ย damage แรงนะเนี่ยแต่ว่ามอนตายก่อนนะครับ ฮาคิราชันพี่เราวิญญาณหลอนแม่งปล่อยฮาคิราชันได้ด้วย โอ้โห damage แรงมาก มา โอเคยังไม่ตายอัพเพิ่มอัพเพิ่ม ชืบ67แล้วครับ น่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย จะไม่ยากนะจะไม่ยากฮาคิราชันโอ้โหโคตรเท่ เริ่มขึ้นช้าแล้วนะฮะเนื่องจากว่าเราไม่มีไม้คูณ2นะครับถ้ามีก็น่าจะเร็วกว่านี้ อุ้ย damage ถึงวะเนี่ยอุ้ยถึงอยู่เกือบตายแต่ไม่เป็นไรเรามี2ชีวิต โอ้โหได้ skill ใหม่มาแล้วนี่ skill F นะครับสามารถบินได้แบบไม่จำกัดแล้วนะจะไม่ผิดนะครับปกติเนี่ยมันจะมีบินแบบจำกัดนะแต่ตอนนี้บินไม่จำกัดแล้วนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะไม่โดน damage ด้วยปะอ่ะ <laughs> ไม่ที่คุยกันไว้เลยวะโดนตีเอ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนมันทิ้งร่างเราไว้นะครับเราจะไปแค่วิญญาณนะ ไอ้วิญญาณก็จะไม่โดน damage ถ้าไม่โดนโจมตีที่ร่างหลักนั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะครับ มันโดน damage แล้วแต่ว่ามันแลกกับการบินได้แบบไม่จำกัดแบบนี้แล้วบินเร็วด้วยนะถ้าไปเล่นไปเท่ว่ะโอเค ฮาคิราชัน <laughs> ฮาคิราชัน90แล้วครับ skill ต่อไปใช้ทั้งหมด100นะฮะผมยังไม่รู้เลยนะครับว่า skill มันเป็นยังไงนะเพราะผมยังไม่ได้ดู spoil อะไรจากใครเลยนะครับเพราะงั้นเราต้องมาลุ้นเอา92ละ โอ้โหพ่นไฟพ่นไฟวิญญาณฮะ มันเหมือนน้ำแข็งเลยนะ โอ้โหโคตรเท่ทำไมมันเท่จังวะผลนี้ พ่นไฟโอเคฮะเดี๋ยวเราฟาร์มต่อไปนะครับอีกแค่นิดเดียวนะครับจะได้ skill V น่าจะได้ตัวละมาร์แหละผมคาดว่านะ2ตัว1มาร์นี่วะ ฮาคิราชัน
A few moments later.
โอเคครับมาถึง mastery สุดท้ายแล้วนะฮะเรียบร้อยซึ่ง skill V นะครับมันชื่อว่า Ghost Buster นะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะลองดิ อุ้ย เดี๋ยวนะอ๋อ ฮะ <laughs> ไวเกินดูไม่ทันเมื่อกี้เหมือนจะเสกลูกน้องออกมาปะน่าจะเสกลูกน้องนะครับเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะเป็นการเสกลูกน้องมาช่วยตีเหรอเหมือนกับน่าจะเหมือนกับผลนกอีกอยอ่ะมันคือผลอะไรวะผลเลิฟอ่ะน่าจะเหมือนกับผลนั้นนะฮะก็คือมันจะเรียกลูกน้องออกมาได้แต่ว่ามันจะเสกเพื่อนอันนี้มันจะเสกตัวเองปะโอ๊ยทำไมรอบนี้มี2ตัวอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมพวกนี้เหมือนว่า เฮ้ยมันใช้ skill ได้ด้วยเหรอเฮ้ยลูกน้องเราใช้ skill ได้ด้วย เอา ตายเร็วจังวะมันตายเร็วเกินให้ได้เล่นบ้างดิแล้วก็ skill นี้นะครับเหมือนว่ามันจะติดสถานะด้วยนะฮะเห็นปะมันจะเผาแล้วก็ระเบิดนะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะครับน่าจะติดแค่นั้นแหละเฮ้ยฮาคิราชัน damage แรงนะทำไปเล่นไป โอ้ กระจอกชิบหาย <laughs> กระจอกชิบหายเลยโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับผลนี้เดี๋ยวลองตีบอสดูดิบอสตัวนี้นะครับแฟรงกี้นะไม่ร่างผมเหลือแค่นี้แป๊บนึงรีก่อนนะครับขอมีสัก2ร่างได้ปะเดี๋ยวผมรอ skill เสกลูกน้องก่อนนะครับผมจะใช้ skill C แล้วก็พ่นใส่มันนะฮะอัดรัวๆเลยมาดูกันว่าจะ ได้หรือเปล่า โอ้ย damage เท่าไหร่ถึงพันวะยังไม่ถึงพันหรอโอ้ยตายไวมากเลยเว้ยมันน่าจะเลือดเท่ากับเราเลยนะฮะมันก็เลยตายเร็วนะเพราะงั้นต้องอัพเลือดนะอัพเลือดเพิ่ม เสกผีออกมาผีแม่งตายเร็วกว่าเจ้าของอีก อุ้ยร่างสอง ออกไปเลยลูกน้องของฉัน2ตัวไป เฮ้ย โดนเปล่าไม่รู้เนี่ยระหว่างนี้ก็เผาระหว่างนี้ก็เผาเลยโอ้โหอย่างที่ พ่นไฟพ่นไฟ ออกไปลูกน้องของฉันออกไปสู้ออกไปสู้ซะอุ้ย จะไม่จะ skill เลยตายไปแล้วโอเคฮะประมาณนี้ฮะสำหรับผลนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับในคลิปนี้นะฝากกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวก็จะแจกรหัสไว้ในDiscord เหมือนเดิมเลยนะครับในช่องแจกรหัสนะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม